สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่หูทุกคนนะครับเนาะคลิปนี้ครับมาพอกับผมคือเขานะครับเซลลักนะครับผมอ่า เดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับผม L สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด S P นะครับผมตัวนี้นะครับผม ปีหกหกเขามาใหม่อีกแล้วพี่น้องนะครับอ่าก็เขามาใหม่หลายคันอยู่เด้อพุ่นนะ ปีหกหกนะครับผมอ่ายางสภาพยางนี่สวยๆงามๆนะครับ หลายคันนะครับผม ตัวนี้ดาวปกติอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้ จัดให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับสำหรับ ต้อนรับตรุษจีนนะครับผม ลดไปเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ รับรถเพียง ห้าหมื่น บาทนะครับผมเนาะสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถปี หกหก นะครับเก้าร้อยกว่าชั่วโมงพี่น้องนะครับผ่อนหกปีนะครับ ดาวห้าหมื่นผ่อนหกปีนะครับงวดน้อยเดือนละ สองพันงวดใหญ่กับประมาณ แปดหมื่นสี่พัน นะครับผม หรือว่าอยากผ่อนเป็นรายปีละสองเทือหรือว่ารายเดือนก็สามารถสอบถามได้นะครับเด้อสำหรับคันนี้นะครับผมเอกสารบ่ยุ่งยากพี่น้องใส่แค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ สามารถยื่นประเมินออนไลน์ได้นะครับ ถ้าลูกค้าบ่สะดวกเขามาเบิ่งรถอยู่ร้านนะครับผมอ่า หรือว่า คันลูกค้าสะดวกกะเขามาเบิ่งเขามาชม เขามาเรียกเบิ่งอยู่ร้านกวนก็ได้นะครับมีให้เรียกให้ชมหลายรุ่นหลายคันนะครับผมเนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้รีวิวรถรุ่นใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้เซลล์รักพามาเบิ่ง L สี่สิบ นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เซลล์รักน้ำนะครับเด้อเซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ